สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คกล่องดำนะครับพรีเมียมที่เขาบอกว่าเป็นแพ็คที่เด็ดจริงอะไรจริงนะผมก็จะมาลองกัน แล้วก็แถมๆสักหน่อยเอาแคสมันเหลือเอาอะไรดี เออมีอะไรน่าเปิดมัวอันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋าสีส้มอันนี้เนี่ยไปโอเคครับผม มาเรามาเริ่มจากกระเป๋าสีส้มกันเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเห็นว่าคนมันเปิดเยอะนะกระเป๋าสีส้มเนี่ยเอาเริ่มจากนี่กันเลยปีห่วยๆครับผมดาวิดลุยบวกสี่ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ สิบ ยู ครับผมเมสซี่มาเปโดรนะครับก็ยังเฉยๆแต่ก็ศูนย์แปด อี ครับผมตอเลสโอเคชไนเดอร์บวกห้าแม่ก็ถือว่าทำได้ดีนะไอคนอื่นๆนี่มันอาจจะเปิดได้ไม่เท่าผมนะเห็นคนอื่นเปิดมาหลายอันละโอเคอันนี้ก็มีเงินร้อยเอ็มนะจากไอ้กล่องดำมานั้นครับผมเรามาเริ่มเปิดไอ้กล่องดำกันเลยก่อนว่ามีอะไรเด็ดๆเอาอันนี้ก่อนเลยครับสิบสี่โบครับราคานี้ก็เริ่มตกๆกันแล้วนะโรนัลโดอาราบานะครับผมตัวรองสุดท้ายแล้วก็เอาเป็นสิบสี่ทีแล้วกันโรนัลโดนี่เกินเกินม่วงตัวเดียวน้อยเออลองสุดท้ายอืมก็เป็นนี่ก่อนแล้วกันอยากจะวัดใจดูแล้วเอาอินเนสตาออกครับโกอินออกครับเอานี่โอเควัดใจครับผมอืมฮ่ามันจะคุ้มไม่กี่เม็ดเนี่ยโอ้ตายแล้วเอาเป็นเอ้ยอันนี้มันมีแต่ตัวแพงๆดูสิป่ะมันมีม่วงหมดเลยอะเอานี่เลยแล้วกันครับผมเป็นศูนย์หก
Okay. No.
ยู เอ้ยไม่ใช่ศูนย์หก ยู ศูนย์หก World ครับก็ต้องเป็นเจสเกอร์ลองสุดท้าย ไม่รู้ ไม่รู้จะอะไรแล้ว ต่อเลสเท่านั้น ร็อกกี้ ลองสุดท้าย อืม อันนี้เลยครับ ตัวชีวันละ ถ้าได้ คาร์ลอสมาก็คือจบ แต่ตัวล่างสุด ฟันนิเตอร์ลอย อะไร อะไรวะเนี่ย ไอชิบหายเอ้ย อืม แม่ง ขาย ขายหมด เออ ฟันนิเตอร์ลอย ถือว่าคนเปิดยัง ไป ไปเถอะ ไปเลย ไม่อยากจะยุ่งแล้วบอกเลย โอเค สำหรับ พานี้ ขอไม่ อืม เห็นบวกสีแล้วมันก็อดใจจะไม่ไหวสักเท่าไหร่นะ ก็ โอเค ครับ มา แม่ ไปเลย ใช้แต้มด้วย กระพริบสองทีพอครับ มา โอเคครับผม บวกห้า ดาวิดหลุย โอเค สามสิบเอ็ม ฮึม ฮึม ไอ้บ้า เอ้ย ไป ไปเลย ไปให้หมดครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม สำหรับพาร์ทนี้ก็ ไม่ขอจะ รวมตังค์สักเท่าไหร่ ก็มันเน่า เน่าอ่ะ เรียกว่าเน่าอ่ะ คือเก็บตังค์อีกนิดนิดหน่อยอ่ะ เอาไปเปิดแพ็คที่มันมีตำนานไทยดีกว่านะ เชื่อผมแล้วจะรุ่ง ซึ่งไอ้แพ็ค เนี่ย คือมันมีแต่ตัวรองสุดท้ายอ่ะ เออ จริงปะ โอ้โห ทำไปได้ ที เอ็ม โอเคแล้วครับผม ก็มีประมาณเท่านี้ เนี่ย ตำนานไทยเนี่ย เอาไปเปิดดีกว่าเยอะ เออ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ครับผม นะ ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ